あ、主殿、主殿、今の見ましたか？鯉が水面で跳ねていましたよ。
ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกม BlueArchive นะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่ Event Summer จะเข้ามาในเซิร์ฟ Global นะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยคงดองเพชรไปสุ่มตัวละคร Summer นะครับ อย่างอาซึสะ Summer นะครับ หรือไม่ก็มาชิโร่ Summer นะครับ เพื่อที่จะเอาไปตี raid boss ชิโรคุโระที่จะมาพร้อมกับ Event Summer นะครับ ซึ่งก็ยังมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆนะครับกับ raid boss ชิโรคุโระนะครับ นั่นก็คือน้องอิซุนะนั่นเองครับ น้องอิซุนะเนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ทางชิโรคุโระเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับน้องอิซุนะกันก่อนเลยนะครับ น้องอิซุนะนะครับมาจากสหพันธ์เฮียคิยาโคะนะครับ อยู่ชมรมวิจัยนินจานะครับ ความใฝ่ฝันของน้องเนี่ยก็อยากจะเป็นสุดยอดนินจาที่เก่งที่สุดในคิวทอสนะครับ มาดูกันที่ประเภทการโจมตีเลยดีกว่านะครับ น้องเป็น damage แถวหน้านะครับ การโจมตีเป็นสีฟ้านะครับ เกราะเป็นสีแดงนะครับ สกิลของน้องนะครับ สกิล อี เอ็กซ์ นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ ให้อิซุนะเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถเลือกจุดที่จะวาร์ปไปได้ด้วยนะครับ ก็เป็นสกิลเคลื่อนที่อีกสกิลหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้หลบ damage จากบอสชิโรคุโระได้นะครับ สกิลพื้นฐานนะครับ เมื่อโจมตีปกติทุกๆ หก ครั้งนะครับ จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับ ต่อมาสกิลติดตัวนะครับ สกิลติดตัวเพิ่มความเสียหาย critical นะครับ สกิลรองเมื่อใช้ อี เอ็กซ์ skill นะครับ จะเพิ่มค่าโจมตีเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสกิลรองกับสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยมีระยะเวลาที่เท่ากันนะครับ ทำให้ combo กันได้ดีเลยนะครับ การอัพสกิลนะครับ จะแนะนำให้อัพสกิล อี เอ็กซ์ ของน้องเนี่ยอยู่ขั้นต่ำที่เลเวล สาม เพื่อได้ความเร็วการโจมตีนะครับ สกิลพื้นฐานเนี่ยเป็น damage หลักของน้องเลยนะครับ ก็แนะนำให้อัพขึ้นมาให้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะอัพไหวนะครับ ก็แนะนำอยู่ที่ เจ็ด นะครับ เป็นขั้นต่ำนะครับสำหรับน้องอิซุนะนะครับ ก็สกิลติดตัวแล้วก็สกิลรองเนี่ยให้อัพควบคู่กันไปนะครับ แนะนำให้อยู่ที่เลเวล สี่ ทั้งคู่หรือว่าเลเวล เจ็ด ทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าความสัมพันธ์ของน้องนะครับ จะอยู่ที่ระดับ หก นะครับ ของชอบก็ตามรูปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทีมคำขอพิเศษด่านฟาร์มเงินนะครับ ว่าน้องอิซุนะเนี่ย สามารถทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ โดยเอาอาคาเนะไปลดเกราะนะครับ เอามากิไปลดเกราะ นะครับ เอาชิริโน่ไป buff ความแรงคินะครับ แล้วก็เอาโคทามะไป buff damage นะครับ
うむ、どうだ？書記長の力、思い知ったか。あ、ひげが。
ก็การใช้งานในด่านอื่นๆของน้องเนี่ยสามารถลง ด่าน story ปกติได้นะครับ แต่แค่น้องเนี่ยเป็นตัวที่ยืนอยู่แถวหน้านะครับ ทำให้น้องเนี่ยรับ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะตายได้นะครับ ถ้าเอาไปเล่นจริงๆก็แนะนำให้ ใส่สอง heal เอาไว้ในทีมนะครับ แล้วก็ พี วี พี นะครับ น้องอิซุนะเนี่ยสามารถลง พี วี พี ได้นะครับ แต่ติดอยู่ที่ว่าน้องอิซุนะเนี่ย จะเป็นตัวทำ damage ที่อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ กรอบจะเป็นสีแดงนะครับทำให้โดนลูกระเบิดของฮิบิกิได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเจอทีมที่ไม่มีฮิบิกิเนี่ยสามารถเอาน้องไปเล่นได้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปละ เจอกัน